สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiraNottt ของน็อตแล้ววันนี้เรากำลังจะไปเชียงใหม่ในวันที่ตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่แพงที่สุดในเดือนมีนาคม เพราะเรากำลังจะไปงานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ Let's go.
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำบังเอิญเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง เราสหายยืนอยู่เคียงข้างจงเข้าไปในความอ้างว้างเพียงได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไม่ได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเต้นรุนแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
เรากำลังจะเดินไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อ่างแก้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ก็
Tourist attraction อย่างเงี้ยเหรอ
yes ใช่ แต่คนไม่ค่อยเยอะนะคะโอ้
เพราะว่าร้อน
ใช่ เพราะมันไม่มีที่ร่มเลยค่ะ
ถ้าไม่เคยได้พบได้เจอโลกใบใหม่เธออย่าแค่เพ้อจงกระโดดออกมาให้ไว จากโคลนตมที่ซ่อนอยู่ ให้ดวงดาวคอยอยู่เคียงข้างในค่ำคืนโดดเดี่ยวเคว้งคว้างแค่ให้รอยเท้าเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลือทิ้งไว้ หัวใจ หัวใจอาจหวั่นไหวไม่มั่นคงเท่าไร ไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เย้
ปริญญาของน้องพอมแพมนั่นเองนะคะสำหรับ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรับปริญญาปีนี้ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ ร้อนมากค่ะ ก็เหงื่อก็อาจจะไหลตามชุดครุยบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสู้ตายใช่ไหมคะเพื่อภาพที่สวยงาม
มีอะไรแนะนำกับคนกำลังรับปริญญาบ้างว่าต้องเตรียมเรื่องความร้อนยังไง
พัดลมค่ะพัดแนะนำพัดลมส่วนตัวค่ะ จะได้แบบเย็นตลอดเวลา อันมีทิชชู่ไว้ซับเหงื่อด้วยนะ
เชียงใหม่แค่ปากซอยค่ะพี่มาหาหนูได้ <laughs> love love บ๊ายบายยินดีด้วยค่ะ
เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติมและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหล ก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไป แม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง